นะ ปิยโต ชายเต โสโก เพิ่นว่าโศกานี้เกิดจากภาคของลาคงรู้จักกันดี ผู้สุคนจนเจียงเดีย พาดภาคเคียง ยามเห็นเนื้อกะเสียดายดอกคิดฮอด พาดภาคหลอดปัตตำผา เวลานั้นได้หำฮอน พาดภาคเฮ ยามเมื่อเห็นดอกป่าบอนก็คิดฮอดแห่หลาย พัดพาคนผู้ตายดอกคิดหลายน้ำตาย้อยเน สิคิดหลายหรือว่าสิคิดน้อย เป็นน้ำกรรมผู้ฮักหัว สิว่าความโศกหนอ เกิดจากสิ่งรักใคร่ ผู้ใดพ้อก็จังเห็นนะ จังว่าในตอนนี้มันก็ถึงวังเน้นเน ได้เห็นปองกองการเอิ้นวิญญาณผู้ตายไปให้หัวโมทนาน้อมเน ฝูงคุณโยมผู้มาล้อมอย่าแซวเสียงเอ้ย ให้ตั้งเทียก่อนเด้อญาติพี่น้องตลอดเจียงได้เพียงพร้อมพำกะใจ อันพาเวนเพิ่นได้ตกแต่งว่าให้เน ได้เทียนซองบูชา อาตมาสิไขก่อนกันแจกทานวันเอิ้นเน ข้าขอเตือนเชิญท่านและดวงวิ ญาณในโค้งตาว่ามาเด้อ
มาเด้อ อีพ่อเฮียงเราดีใจเอ้ย ก็จะขึ้นมาบ้านเฮียนซ่านบ่เคยอยู่
เรา
ลูกและหลานญาติพี่น้องเพิ่นหลีกทางให้เจ้าแล้ว ขึ้นมาตอนจะอยู่โดน ขึ้นมาเฮียนมาซ่านมากองบุญกองทานจะได้พอเด้อ
นะ พ่อเฮียงเอ้ย ในเมื่อนั้นคือสิวกลางเอา บ่อยากจากไกลป่าไปน้อย แต่กะจำนอเป็นลากันหลีกหนีบ่มีใดนะ ซาเลไว้ต้องเจอพ่อบ่วันใด เอ้ย กะมื้อหนึ่งถึงคราวกรรมกะต้องพอ บ่มีแล้วผู้สิเฟน พอเฮียงไปบ่กลับ หลับบ่ฟื้น นอนบ่ตื่น นิรันดร์กาลแสนสงสารเด้น้องเอ้ย อยู่บ่อนใดน้อยฟังบางอิน คิดเห็นเด้ คิดเห็นข่าว แต่ครั้งยามเจ้าอยู่เป็นคนนอ พ่อเฮียงเราสีใจนอ เคยอาศัยไปพิงจนเพิงอิงจนโตมัวไอเล ตอนเจ้ายังอยู่นำด้วยการงาน เอ้ย บ่ขานก็ พ่อเฮียงเอ้ย เคยกินข้าวฮ่วมพา ลาเคยกินปลานอฮ่วมกลาง แต่ข้าวจี่ดอกก่อนล่างนะ คิดไปมาหัวใจแม่หนูเติมพร้อมลูกๆ ของเจ้า มันกระจุกสั่งมั่งดอกแน่นอังในสวงคัน บ่มีวันสิเจอกันสิว่าตายสลายลาง นะ พ่อเฮียงเอ้ย แม่นวิญญาณ
เอิ้นเอาอีพ่อเฮาเด้อ
เจ้าไปค้างอยู่ทางใด เอ้ย กะแล้วแต่ว่ามา
เอิ้นมาเด้อพ่อเด้อ
อยู่ใต้ฟ้ากะแล่นแหล่ อยู่แก่กำยิมดอกไฟใด ยามเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาสู่ดอกในเฮียนญาติกา ดอกวองหวานเพิ่นนั่งคอยอยู่ทางบ้าน ว่ามาเด้อ มากินปลา มากินข้าวในเฮียนเฮาบ่อนเคยอยู่ พ่อเฮียงเล่าเสียใจเอ้ย ลูกและหลาน ญาติพี่น้อง รวมกันเป็นหมู่หมู่ ทั้งกลุ่มเหนือและกลุ่มใต้ ดอกมาโฮมวางอ่อง มาฮอดไฮ่ อย่าได้สนปากขาเด้อ พ่อเฮียงเล่าเสียใจเอ้ย มาฮอดนา อย่าได้สนดอกปากเขา มาหากก มาหาเอา มาหาสมพี่น้องเก่าเจ้าเดิม แม่นบ่ได้ปากเว้ากะตามถอนกะบ่ตี ถือว่าในมื้อนี้เป็นมื้อแม่นดอกวันชัย แนวใดๆ กะเตรียมทานดอกวันโปรยจนเบิดสิ้นและพ้นสิ้นทานดอกวันนี้บารมีเอ้ย ทุกสิ่งอย่างสิขอวางแก่เจ้าอันปงปองบ่ห่วงหยังว่ามาเด้อ ย มากินปลา มากินข้าว โภชนังที่ลูกเมียเจ้าได้แต่ง เพิ่นนั้นแต่งบุญแปง แปงเป็นกองทิพย์ล้วนนั้นมาถอนในอิ่มหนำนะ ว่ามาเด้อ จังว่าในนอนตอนนี้ ดวงวิญญาณพ่อเฮียงเล่าสีไทย ก็ได้มาฮอดหม่องเอ คันกองบุญดอกคือว่า เอาละนอ นอสำเนียนตอนไทยสิส่งคืนนะ จังว่าในตอนนี้ก็ถึงบ่อนอวสาน ขอส่งดวงวิญญาณพ่อเฮียงเล่าสีชัย ให้เพิ่นเอาตนกลับสู่สวรรค์แดนกว้างเด้ง ว่าขอลาเด้อ
ยับเข้าไปจับพาเข้าไปเด้อ ได้ยินเสียงกีฬา สิเว้าสิจา พ่อเขาก็บอกกะจาเด้อ
แม่หนูเติมเอ้ย
บ่ต้องห่วงต้องใยเด้อ อีพ่อเฮียงเด้อ
ยับเข้ามา มานี่ แม่หนูเติมเอ้ย ลูกทุกคนเอ้ย ยับเข้ามา มานี่ ยับเข้ามา พ่อสิสั่ง ยับมานั่งใกล้ใกล้ พ่อสิได้ดอกสั่งลา แม่หนูเติมเอ้ย ลูกทุกคนเอ้ย ก่อนสิจากไปนั้นมาเป็นห่วงขนำหลาย ตายเป็นผีคะนึงน้ำดอกห่วงหลาย แต่สมเจ้า ลูกให้ฮักแม่เด้อ แม่ให้ฮักลูกเด้อ น้องให้ฮักพี่เด้อ พี่ให้ฮักน้องเด้ ให้เว้าของปองดองกันสู่คนอื่น มีแนวใดปรึกษา อย่าด่ากันกวนชาวบ้าน คนสินินทาเปิ้นว่าบิดาเจ้าบ่อยู่ โตลูกเอ้ย ลูกแก้ว พอลาแล้วผู้สุคน คันคิดถึงพ่อนั้น ให้มองดูคันรูปถ่ายแน่เด้อ มีความหมายระลึกไว้บัดไกลแล้วยันแต่ลืม เพิ่นว่าไก่มืออื่นสิไก่ทอโปมือเด้อคำเด้อ เพิ่นว่าไก่มือสิไก่ทอกิ่งก้อย ไก่มือเล็ก ไก่มือน้อย ไก่จ้อยแม่นบ่เห็น คันพ่อนี่ตายไปก่อน พ่อเฮียงนี่ตายไปก่อน สิไปของอยู่สวรรค์เด้อ ลูกทุกคนเด้อ ว่าหมู่เจ้าไปลุ้นในแต่งบุญเอาว่าให้เด้อ พ่อนี่สิไปของทาสวรรค์ทองของอยู่ ขอลาเด้อลูกแก้ว ขอลาแล้ว
ปล่อยมือออกซะเด้อ ให้อีพ่อมาไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า จุดพลุเด้อ กัน
ให้ฮักกันนั่นละนางเด้อไป
ไปซะเด้อพ่อเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ